สวัสดีครับ วันนี้มาลองดูว่าพระเนื้อดำ หรือว่า ว่านไพลี ที่ว่าแม่เหล็กจะดูดไหม ลองมาดูกันนะครับ ผมมีว่านไพดำอยู่สององค์ ตะกรุดเก้าดอก แล้วก็ เนื้อส้ม ตะกรุดเก้าดอกอีกหนึ่งองค์ แล้วก็จะเป็น เนื้อขาว ทาบอลทองเก้าดอกอีกหนึ่งองค์ นี่นะครับ ลองดูเนาะ อ่า แล้วก็แม่เหล็กลำโพงอีกหนึ่งตัว ลองดูนะครับเอาดูด้านหลังก่อนอ่าจะเห็นเลยว่า ตัวองค์พระสีดำนี้จะ วิ่งเข้าหาลำโพงเลยที่เป็นแม่เหล็กนะครับ จะเห็นได้เลยเนาะ เรามาดูสีเหลือง มือทาทองนะครับ จะเข้าไหม ไม่เข้านะครับ สีส้มก็ไม่เข้านะครับดูสีดำ ดูดเข้าแบบ ไวมากครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะงงว่ามันมีตะกรุดหรือว่า แผ่นเหล็ก ที่แม่เหล็กดูดนะครับ มันจะติดทุกองค์เป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ทีละองค์ดู เอาเนื้อขาวทาทองก่อนนะครับ เนื้อขาวทาทอง ติดไหม ก็มือใหม่อัดวิดีโอนะครับ ไม่ติดนะครับ ติดไหม ไม่ติดนะครับไม่ดิ้นเลย ดูเนื้อส้มครับ เนื้อส้มคือเนื้ออะไรก็คือเนื้อเหลือง ผสมกับเนื้อสีชมพูว่านดอกทองผสมกับปูนกินหมากนะครับ ไม่ติดนะครับ ดูเนื้อดำครับ ว่านไพลี โอ้โห ยังไม่ถึงครับ อ่ะดูด้านข้าง ด้านข้างก็ดิ้นนะครับ เนี่ย แม่เหล็กไม่โดนนะครับ ดิ้นเลย อ่ะเอาขอใกล้ๆเลย อ่ะ ด้านหน้าครับ อ่ะ อีกองค์หนึ่ง อืม เกือบโดนครับเนี่ย ถ้าเป็นว่านไพลี เนื้อดำแท้นะครับย้ำว่าแท้ แม่เหล็กจะต้องติด อ่า อืม หน้าตาก็จะประมาณนี้ เขามีอยู่สององค์ครับ ขุนแผนหมงพายหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้า ไม่ใช่ว่าสององค์นี่ แม่เหล็กดุดไม่ติดจะปลอมนะครับ ไม่ปลอมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ